สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ท่าเรือปากบลาค่ะ
เดี๋ยวถ้าเรารู้สึกว่าอึดอัดเดี๋ยวเรือวิ่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้องแสนดีจะเปิดแอร์ให้
เป็นท่าเรือที่เราต้องใช้ในการ นั่งเรือนะคะ ไปที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ ซึ่งระหว่างทางนะคะ เขาก็จะหยุดนะคะ ให้เราเที่ยวอยู่2เกาะก่อนจะถึงหลีเป๊ะ เกาะแรกที่เราหยุดพักนี่ก็คือเกาะตะลุเตานะคะ
Where are we gonna go? You're gonna go to the island? It's a little one. Huh?
ทางเรือเขาจะหยุดให้เราพัก 15 นาทีนะคะ ซึ่งมันเกาะนี้มันเกาะใหญ่มากทุกคน มันก็จะเดินได้แค่ตรงนี้แหละ แล้วก็ให้พักเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็กลับขึ้นเรือเดินทางต่อค่ะ และแล้วนะคะเราก็ถึงที่พักแล้วค่ะที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ จริงๆระหว่างทางเราจะได้หยุดพัก2เกาะทุกคนแต่ดูบรรยากาศนะคะ ทางคนขับเรือเลยหยุดได้แค่เกาะเดียวค่ะ อันนี้จะพาไปดูห้องนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำคือใหญ่เวอร์วังอลังการมากทุกคนมีที่อาบน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำใหญ่มาก แล้วก็มีตรงอ่างอาบน้ำ2อันนะคะ จริงๆตรงนี้เนี่ยเปิดได้นะทุกคน แต่ว่ามันหนักนิดนึงก็เลยเปิดไม่ได้ มีบาร์นะคะอยู่ข้างนอก แล้วก็โซฟา ทีวี แล้วก็เตียง คือห้องใหญ่เวอร์วังมาก
You can open this.
Yeah, no, I don't know what it is.
Yeah, you can open it.
No, I don't really want to see me in the bath, do you?
You might want to see me.
Pretty sure you don't want to see me in the bath.
No, but you might want to see me.
I don't want to see you in the bath.
There's a big balcony.
What?
Big balcony.
I'm not rushing,
I said it's a big balcony.
อันนี้เป็นห้องพูลวิวนะคะ ทุกคนระเบียงใหญ่มากข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นพูลนะคะ ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำ3ที่เป็นข้างหน้าสุดเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นวิลล่า แล้วก็ต่อด้วยที่เป็นห้อง deluxe แล้วก็ superior นะคะ
Scandinavian. Or Ukraine. <laughs> Fuck that. Going back.
บรรยากาศของที่นี่นะคะ ทุกคนคึกคืนมาก มันไม่เหมือนกับบรรยากาศที่แบบมีโควิดเลยอะ ด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็จะมีร้านอาหารนะคะ เป็นซีฟู้ดที่เราสามารถเลือกเลยว่าอยากจะกินกุ้งหอยปูปลาก็เลือกได้ตามสบายเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคนดูแดดจ้ามากนะคะ บรรยากาศรอบๆโรงแรมทุกคนเดินมานะคะ ก็จะเห็นมีโรงแรมรีสอร์ทเต็มไปหมดนะคะ ซึ่งทุกที่คือน่าพักหมดเลยนะคะ ทั้งทะเลและชายหาดที่นี่คือสวยมากทุกคน
We're getting used to island life.
<laughs>
สารภาพตามตรงนะทุกคนอ้อมเคยไปโมลดีฟมา 3 ที่แหละ แต่ที่นี่คือสวยกว่าทั้ง 3 ที่ที่อ้อมไปเลยนะ
See really see it.
Not going to see you, no? So jump in. Get in.
No.
Get in. Go on.
To be fair, we didn't get in the sea yet.
To be fair, I've got a massive pool and a 5-star hotel.
Smile. Smile. Get in the camera.
I'll get him. I don't want to get. I'll get him on the way back, okay?
ทุกคนวันนี้นะคะเราจะออกไปตกปลากันนะ แล้วก็เพิ่งจะไปเจอแพ็กเกจเนาะตกปลาทั้งวันเลยนะทุกคนจะออกเวลาไหนก็ได้นะคะ ราคาทั้งวันคือ 3,500 บาทคือถูกมาก มาลุ้นกันนะทุกคนว่าเราจะได้ปลาอะไรไหม คือตั้งใจถ้าเกิดเราตกปลาได้เนาะเราไปตกปลาใหญ่ถ้าเกิดได้จริงๆก็คือจะปล่อยเขากลับไปนะคะ
I think it's a whale shark.
What fish?
Definitely a whale shark.
<laughs>
Iron Maiden in the background. I don't know. I mean, I'm not going to touch it. I just put that much on it. Oh no. Oh no, I've lost it.
Gone.
No, I'm not. No,
Quick then.
It's not big enough. The boat's not big enough. We've got a bigger boat. Oh, please let this be good.
You lost it.
No, I've not lost it. It's not really. Oh, it's actually decent. It's decent. Really decent.
<laughs>
That's really big. Oh, yeah. Oh, shut up.
That's a big one. <laughs> You got a big one.
Huh?
You got massive one. <laughs>
I caught a rod. Really? Couldn't have hit anything else, could it? It's really off.
Rock.
No, it's not, because it didn't go down enough. I don't know, I mean, it might have. It's pulling the tension loose. The clutch is going. Oh, please get me a fish. There's something on it, I can feel it.
Gone.
Yeah, I think it's gone.
Ron? <laughs> Back home not gonna problem.
Don't worry. Fine. Fine.
<laughs>
สรุปคือไม่ได้ปลากลับมาทุกคน
I'm fine. I'm fine.
ได้แต่ปูกลับมา1ตัวนะคะ
Not that bad.
Yeah, really.
จริงๆ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะทุกคน ก็คือผลัดกันเข้ามาออกไปอย่างเงี้ยค่ะ สรุปคือเราพักที่นี่นะคะ ทั้งหมดอ่ะ 13 คืนทุกคนก็เลยจะตัดเป็น2คลิปนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันที่คลิปหน้าอีกทีหนึ่ง เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยอ้อมก็คือตัดไว้เฉพาะในส่วนที่เป็นของโรงแรมแล้วก็บริเวณรอบๆข้างๆนะคะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งเนี่ยกะว่าจะให้เป็นแบบ พื้นที่บริเวณรอบๆเกาะนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาถึงหลีเป๊ะทั้งทีถ้าไม่ลงทะเลถือว่ามาไม่ถึงหลีเป๊ะนะทุกคน